やった you <laughs> คำรองว่าไม่ได้เห็นแมสเลยเปิดเจ็ <c oughs> 对。<Yeah. S 2> yeah. อ่อหมยเล็กหนึ่งเขาเล็กสี